สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์เนจี้วันนี้ผมเชิญกูรูด้านการประหยัดพลังงานมาพูดคุยเป็นตอนพิเศษ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ อย่างผมอยากทราบว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าผมจะกินไฟสักเท่าไหร่ดูจากตรงไหนครับ
เราดูที่ nameplate ของอุปกรณ์นั้นๆครับ ปกติ nameplate นะครับจะมีประกอบไปด้วยกำลังไฟฟ้าที่ใช้ของอุปกรณ์นั้นๆนะครับ แรงดันไฟฟ้าที่ใช้ความถี่นะครับ แล้วก็วันเดือนปีที่ผลิต รวมทั้งประเทศที่ผลิตด้วยนะครับ แต่ส่วนที่เราสนใจและเราอยากรู้ว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าชิ้นนี้ ใช้กินไฟเท่าไหร่ หรือต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ในการใช้งานมันนะครับ เราจะดูที่กำลังไฟฟ้าหรือ power ของเครื่องนั้นๆ เช่นนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องหนึ่งมี power 1 กิโลวัตต์นะครับ ถ้าเราใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องนี้ครับ 1 ชั่วโมง ก็จะ ได้เท่ากับ 1 กิโลวัตต์ฮาว คำว่า1กิโลวัตต์ฮาวนั้นคือ 1 หน่วยนั่นเองนะครับ ในการคิดค่าไฟฟ้าเนี่ย1หน่วย สมมุติว่าค่าไฟฟ้าที่ใช้สำหรับ อุปกรณ์ตัวนี้ก็คือ 2 บาทต่อหน่วย ถ้าเราใช้ 1 ชั่วโมง นั่นหมายความว่าเราต้องเสียค่าไฟฟ้าสำหรับอุปกรณ์เครื่องนี้ในการเปิด 1 ชั่วโมงเนี่ยประมาณ 2 บาท
อาจารย์ครับ อย่างพัดลมผมเนี่ยระหว่างเปิดส่ายกับไม่ส่ายจะกินไฟต่างกันไหมครับ
กินไฟต่างกันครับ แต่นิดเดียวครับ เนื่องจากว่าพลังงานที่ใช้ ในการทำให้พัดลมส่ายนั้นเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองนิดเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันกินเพิ่มขึ้นเท่าไหร่โดยการทดสอบนะครับ
แล้วถ้าเปิดพัดลมเบอร์1เบอร์2และ3จะกินไฟต่างกันไหมครับ
ต่างกันครับ เบอร์ 1 จะกินน้อยที่สุด เบอร์ 2 เบอร์ 3 ก็จะกินเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับ ยังไงเดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับ
พัดลมเบอร์5กับพัดลมธรรมดาต่างกันยังไงครับ
ต่างกันครับ เบอร์ 5 เนี่ยจะกินไฟน้อยกว่าพัดลมธรรมดาครับ
การต้มน้ำร้อนระหว่างต้มกับตอนอุ่นกินไฟต่างกันยังไงครับ
กระติกน้ำร้อนมีฮีเตอร์ชุดเดียวนะครับขณะที่เราต้มอยู่เนี่ยนะครับจะกินไฟ สมมติ500 วัตต์นะครับก็จะกินเต็มเลย500 วัตต์หลังจากนั้นเนี่ยก็จะตัดมาเป็น warm เนี่ยต้น warm เนี่ยจะ ไม่กินไฟเลยจะโชว์นิดเดียวครับกินไฟแค่ 0.3 วัตต์แค่หลอดไฟโชว์สถานะเท่านั้นเอง
แล้วหม้อหุงข้าวไฟฟ้าครับอาจารย์
หม้อหุงข้าวนี่ต่างกันหม้อหุงข้าวนี่มีฮีเตอร์2ชุดนะครับ ชุดแรกก็คือเป็นชุด cooking นะครับหรือกำลังหุงอยู่นั่นเองนะครับก็จะกินไฟสัก 500-600 วัตต์หลังจากนั้นนะครับเมื่อข้าวสุกแล้วเนี่ยก็จะตัดมาเป็นอยู่ในสถานะ warm จะมีฮีเตอร์อีก1ชุดนะครับทำงานซึ่งประมาณ40 วัตต์ก็จะทำงานไปตลอดไปจนกว่าเราจะดึงปลั๊กออก
การปิดเปิดตู้เย็นบ่อยๆกินไฟยังไงครับอาจารย์
จะกินไฟเพิ่มขึ้นนะครับทุกครั้งที่เราเปิดนะครับคอมเพรสเซอร์จะทำงาน นั่นหมายความว่าเมื่อคอมเพรสเซอร์ทำงาน การสิ้นเปลืองกระแสไฟฟ้าก็จะเพิ่มขึ้นนะครับยิ่งเปิดนานเท่าไหร่การไฟฟ้าจะเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นนะครับ
แล้วเครื่องเล่น DVD ครับอาจารย์กินไฟยังไงครับ
โดยปกตินะครับเครื่องเล่น DVD เนี่ยกินถ้าเราเสียบโดยที่ไม่เล่นแผ่นนะครับประมาณ 3-6 วัตต์นะครับแต่เมื่อเราเล่นแผ่นเนี่ยเครื่อง DVD จะกินประมาณ 9-12 วัตต์นะครับจะเห็นได้ว่าเครื่อง DVD เองเนี่ยแม้เราไม่เล่นแผ่นนะครับหรือว่า standby ไว้ธรรมดาเนี่ยก็จะกินไฟ เพราะฉะนั้นทางที่ดีนะครับเพื่อเป็นการประหยัดพลังงาน และก็เป็นการรักษาสภาวะสิ่งแวดล้อมนะครับเราสมควรที่จะดึงปลั๊กนะครับหรือปิดสวิตช์ของเครื่องทั้งหมดครับ
วันนี้ได้รับความรู้มากมายเลยต้องขอขอบคุณกูรูของเรามากเลยครับ แล้วคราวหน้าผมมิสเตอร์เอเนจีจะนำสาระดีๆอย่างนี้มาฝากกันอีกอย่างแน่นอนครับสวัสดีครับ